ปัจจุบันประเทศไทยมีคนพิการจำนวนมากกว่า สองล้านสองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า คน คิดเป็น สามจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรไทยทั้งหมด โดยมีคนพิการที่ใช้บริการกู้ยืมเงินเพื่อเป็นทุนประกอบอาชีพจำนวนกว่า สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คน จำนวนเงินกู้รวมกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท ด้วยเหตุนี้กองกองทุนและส่งเสริมความเสมอภาคคนพิการ ภายใต้กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ จึงได้พัฒนาแอปพลิเคชันสำหรับบริหารจัดการเงินกู้ยืมคนพิการ เพื่อให้คนพิการและผู้ดูแลคนพิการ สามารถเข้าถึงบริการของภาครัฐได้อย่างรวดเร็วและทั่วถึง สวัสดีค่ะ ทัพทิมอัญญลินค่ะ วันนี้ทีมอยากจะมาแนะนำแอปพลิเคชันแอปหนึ่งที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคนพิการและผู้ดูแลคนพิการให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะ นั่นก็คือแอปกู้ยืมเงินคนพิการหรือ DepFund ค่ะ โดยแอป DepFund นี้นะคะ ก็เป็นการบริการที่พัฒนาภายใต้แนวคิด เพื่อให้คนพิการและผู้ดูแลคนพิการได้เข้าถึงการบริการของภาครัฐได้อย่างรวดเร็วค่ะ เพียงแค่มีโทรศัพท์มือถือและแอปพลิเคชัน DepFund ก็สามารถบริหารจัดการเงินกู้คนพิการได้ง่ายๆเลยค่ะ สามารถเข้าใช้งานได้ผ่าน Digital ไอ ดี มีทั้งบริการการตรวจสอบผลการอนุมัติเงินกู้ การตรวจสอบยอดคงเหลือ ประวัติการชำระเงิน และที่สำคัญนะคะ สามารถชำระหนี้ได้ผ่าน คิว อาร์ Code ได้ด้วยค่ะ เรียกว่าสะดวกสุดๆเลย และเหมาะมากๆนะคะ สำหรับคนพิการและผู้ดูแลคนพิการที่ได้ทำสัญญาการกู้ยืมเงินแล้วค่ะ หากคนพิการหรือผู้ดูแลคนพิการท่านใดสนใจอยากจะกู้ยืมเงินเพื่อใช้เป็นทุนในการประกอบอาชีพ ก็สามารถเข้าไปยื่นคำร้องได้ผ่าน อี ฟัน ดอท ดี อี พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะ เข้าไปตรวจสอบผู้มีสิทธิ์กู้ รายละเอียดการยื่นคำร้องและเอกสารที่ต้องใช้กู้ได้เลยนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็ได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับแอปพลิเคชันการกู้ยืมเงินคนพิการหรือ DepFund กันไปอย่างครบถ้วนแล้วนะคะ ในคลิปต่อไปทัพทิมจะมาแนะนำขั้นตอนการใช้งานแอปพลิเคชัน ตั้งแต่วิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเลยค่ะ รับรองว่าดูแล้วทุกคนจะใช้งานแอปได้อย่างแน่นอน กดติดตามช่องไว้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ทัพทิมขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ